คลิปนี้เหมาะกับเพื่อนๆที่ท้องผูกเป็นประจำ เพราะร่างกายคนเราต้องการใยอาหารวันละ 25 กรัมทำให้เราจึงเน้นกินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เพื่อกระตุ้นการขับถ่ายและลดอาการท้องผูก อีกทั้งยังช่วยดักจับสารพิษเข้าสู่ร่างกายได้ วันนี้ลี่จะพามาดูผักกากใยสูง กินแล้วดีขับถ่ายคล่องมีอะไรบ้าง ตามมาดูกันค่ะ 1. ดอกสะเดา100 กรัมมีไฟเบอร์ 11.6 กรัม ถือเป็นผักที่มีกากใยสูง แถมมีรสขมฝาด จึงช่วยขับน้ำย่อยอาหารทำให้กระเพาะอาหารเราย่อยอาหารได้ดีขึ้น และยังช่วยบำรุงน้ำดี ซึ่งมีฤทธิ์ในการย่อยอาหารกลุ่มไขมันได้ดีอีกด้วย 2. ใบเหลียง100 กรัมมีไฟเบอร์ 8.8 กรัม รสชาติหวานมันนะคะ ถือเป็นผักที่นิยมรับประทานกันช่วงภาคใต้ เส้นใยอาหารสูงมาก จึงช่วยทำงานระบบลำไส้ได้ดีมาก ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายของเสีย เพื่อนๆท่านใดที่ชอบทานใบเหลียง เรื่องท้องผูกหายห่วงค่ะ 3. ดอกแคร100 กรัมมีไฟเบอร์ 7.2 กรัม เพราะดอกแครสีขาวหรือสีแดงเนี่ยมีกากใยอาหารสูงมาก จึงช่วยเพิ่มกากใยให้ขับถ่ายได้สะดวกมากขึ้น หาก็ง่ายมีทุกตลาดราคาไม่แพง แถมยังช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้ดี 4. ใบขี้เหล็ก100 กรัมมีไฟเบอร์ 5.6 กรัม ถือเป็นใบยาระบายอ่อนๆ ช่วยแก้ปัญหาท้องผูกเพราะมีกากใยสูง 5. ผักกระเฉด100 กรัมมีไฟเบอร์ 5.3 กรัม ถือเป็นผักที่มีความเหนียวและกากใยสูง หาง่ายทุกตลาดด้วยนะคะ ราคาก็ไม่แพง ช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ทำให้อุจจาระนิ่ม เส้นใยอาหารเยอะจะช่วยป้องกันอาการท้องผูกได้ดี 6. กระเจี๊ยบเขียว100 กรัมมีไฟเบอร์ 3.2 กรัม ถือเป็นยาระบายอ่อนๆทำให้ถ่ายอุจจาระได้คล่องขึ้น และลดปัญหาท้องผูกไงคะ เราสามารถนำกระเจี๊ยบเขียวไปตากแห้งและมาบดเป็นผง จากนั้นนำมาผสมน้ำร้อนชงดื่ม จะช่วยแก้อาการท้องผูกได้ด้วย 7. ตำลึง100 กรัมมีไฟเบอร์ 4.2 กรัม เพราะมีกากใยอาหารสูงมากจึงช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมกากใยถึงดีต่อลำไส้คำตอบคือ เพราะกากใยจะช่วยเพิ่มปริมาณของเสีย ช่วยดูดซึมของเสียเหล่านั้น สามารถเคลื่อนตัวไปตามลำไส้ได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ความรู้สุขภาพดีๆ มีแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ บาย